งานประดิษฐ์สร้างสรรค์ แบ่งปันรอยยิ้มจากแรงบันดาลใจ พลังผู้สูงอายุคิดบวก เป็นจุดเริ่มต้นของการกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ งานฝีมือที่สวยงามเหล่านี้ เกิดขึ้นจากการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจ โดยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญงานศิลปะประดิษฐ์ในบ้านผู้สูงอายุบางแค2ภายใต้กิจกรรมศิลปะบำบัด เพื่อเพิ่มคุณค่าในตัวตนของผู้สูงอายุ จนพัฒนาได้สวยสมบูรณ์แบบ ศิลปะโดยผู้สูงวัย ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างเสริมจิตใจเข้มแข็งให้ผู้สูงอายุ
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร